ถ้าพูดถึงระบบ multiplayer แล้วทุกคนจะต้องรู้จักแน่ๆ เพราะมันเป็นระบบยอดนิยมของทุกวันนี้เลย และแน่นอนนะฮะว่าเกมส่วนมากเนี่ยก็ต้องใส่มันเข้าไป เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเอาไว้ให้ผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นแบบหลายคนเนี่ยมาวัดฝีมือกัน แต่ว่ารู้หรือเปล่านะครับว่ามันก็ยังมีบางเกมที่เราคิดว่ามันเนี่ยไม่มีระบบนี้ แต่กลับมีเฉยเลย ด้วยการใส่โค้ดหรือการกดปุ่มต่างๆเข้ามาเพื่อปลดล็อก แล้ววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับว่ามีเกม single player เกมไหนบ้างที่สามารถเล่นแบบ multiplayer สองคนกับเพื่อนได้ เอาล่ะถ้าใครที่พร้อมแล้วนะฮะก็ไปลุยกันเลย Grand Theft Auto San Andreas เกม Open World ผลงานจากทาง Rockstar ที่ได้ชื่อว่ามันคือสุดยอดเกมระดับตำนานของทุกคนตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะฮะ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยมันก็ยังมีเรื่องให้พูดถึงกันเรื่อยๆ แน่นอนนะฮะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีแค่ไม่กี่คนที่รู้ว่าเกมเนี่ยมันสามารถจะเล่น สอง คนกับเพื่อนได้สำหรับเวอร์ชันคอนโซลนั่นเองนะฮะ โดยการที่เราจะเล่น สอง คนนั้นเราจำเป็นจะต้องสังเกตจุด location ในแผนที่เอา ซึ่งมันจะไม่มีจุดหรือว่าไอคอนบอกเลยว่าตรงนั้นมันคืออะไร อาศัยความจำล้วนๆ ซึ่งมันจะอยู่ตรงแผนที่ให้เราสังเกตดีๆนะฮะ และเมื่อเราไปถึงเราจะเจอกับสัญลักษณ์รูปคนแดงๆเนี่ยสองคนก็ให้เราเลือกเล่นได้เลย แต่ว่าที่น่าหงุดหงิดไปหน่อยก็คือเราจะต้องเล่นในหน้าจอเดียวกัน เพราะงั้นเวลาเพื่อนวิ่งไปไหนเราก็ต้องตามไปด้วย และในบางครั้งนะฮะเพื่อนเรามันก็วิ่งเลยขอบจอไปทำให้เราเนี่ยมองไม่เห็นอะไรก็มี แต่ไม่ว่ายังไงนะฮะมันก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ฮาและก็โคตรสนุกในตอนนั้นเลย Final Fantasy เก้า เท่าที่เรารู้กันดีนะฮะว่าเกมซีรีส์ Final Fantasy ส่วนมากเนี่ยมันก็คือเกม Single Player ใช่ไหมที่เราไม่สามารถจะเล่นกับใครได้นอกจากตัวของ เอ ไอ ในเกม แต่เพื่อนๆรู้หรือเปล่านะฮะว่าใน Final Fantasy เก้า เกม Open World rpg ผลงานจากทางค่ายเหลี่ยม เรานั้นสามารถเล่น Multiplayer กับเพื่อน สอง คนได้นะ โดยเวลาที่เราจะเล่นกับเพื่อนนั้นนะฮะตัวเราจะต้องจัดปาร์ตี้ครึ่งหนึ่งในทีมเนี่ยให้กับเพื่อน อย่างเช่นในปาร์ตี้เนี่ยเราสามารถใส่ตัวละครได้ สอง ตัว อีกตัวหนึ่งก็คือตัวเรา ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวของเพื่อนประมาณนั้นนะฮะ มันคือส่วนสำคัญเล็กๆนะฮะที่ทำให้เราเนี่ยมีส่วนร่วมกับเพื่อนเวลาเล่น ถึงทุกวันนี้เนี่ยระบบมันจะถูกหลายๆคนเนี่ยหลงลืมกันไป แต่เมื่อก่อนนะฮะมันก็คือความประทับใจอีกอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ Devil May Cry สาม Dante Awakening เกม Action Hack and Slash ผลงานจากทาง Capcom ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับบริษัทอย่างมาก เพราะตัวเกมนั้นได้รับการตอบรับอย่างดี ด้วยระบบเกมที่สนุก คอมโบสุดมัน อาวุธหลากหลายแบบ เรื่องราวของนักล่าปีศาจดันเต้ที่น่าติดตาม และหลายๆคนก็คงจะไม่คิดว่าเกม Single Player เกมนี้เนี่ยมันสามารถเล่น สอง คนได้นะ แต่ว่ามันจะสามารถเล่นได้แค่เฉพาะต้นฉบับนะครับบนเครื่อง พี เอส ทู เท่านั้น ซึ่งการที่เราจะเล่น สอง คนนั้นสามารถทำได้อยู่ สอง วิธี วิธีที่ หนึ่ง ก็คือเรานะครับจะต้องเลือกสไตล์ของดันเต้ให้เป็น Doppelganger และเมื่อดันเต้มีเกจ Devil Trigger เต็ม จังหวะนี้ก็ให้เพื่อนเราเนี่ยกดปุ่ม Start บนจอย และดันเต้ก็จะสร้างร่างแยกออกมาต่อสู้กับเราจนพลังหมด ส่วนวิธีที่ สอง ก็คือฉากที่เวอร์จิลช่วยดันเต้สู้กับ Final Boss นะฮะ ในช่วงนั้นนะฮะเพื่อนเราสามารถกดปุ่ม Start และเข้ามาร่วมต่อสู้กับเราได้ แต่ข้อเสียก็คือเรื่องของมุมกล้องนะครับที่จะโฟกัสไปที่ดันเต้ตลอดเวลา เพราะอย่างนั้นมันก็เลยทำให้อีกคนเนี่ยขัดใจได้เหมือนกัน แต่อย่างน้อยมันก็เล่น สอง คนได้เนาะ Onimusha Dawn of Dream หนึ่งในซีรีส์ระดับตำนานของทาง Capcom ที่มันได้สร้างความสนุกและประทับใจให้กับเราในช่วงเวลานั้น กับยักษ์สีดำที่เรียกว่าโอนิ และหนึ่งในภาคที่หลายคนจำกันได้ดีนะครับ อย่าง Onimusha Dawn of Dream เกม Action Hack and Slash ที่ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยไม่รู้ว่ามันสามารถเล่นแบบ multiplayer สองคนได้ ซึ่งการที่เราจะสามารถเล่นแบบนั้นได้นั้นตัวเรานะฮะจะต้องกด skill สมัยก่อนก็คือ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก แอล หนึ่ง บวก แอล สอง ที่หน้าจอเมนู และเพื่อนของเราเนี่ยกดปุ่ม Start ในจอย ซึ่งถ้าทำติดเนี่ยมันจะได้ยินเสียงดังติ้ง และเมื่อเข้าเกมนะฮะเราจะสามารถควบคุมตัวละคร เอ็น พี ซี อีกคนได้ ไม่ว่าจะเป็นจูเบหรือว่าเทนไคโรเบโตหรือว่าโอฮาสึขอแค่เพียงในช่วงเวลาฉากนั้นนะฮะมีตัวละคร สอง ตัวขึ้นไปก็พอ แต่ที่น่าหงุดหงิดก็คือตัวมุมกล้องเนี่ยมันจะไปโฟกัสที่ตัวจอยหนึ่งตลอดเวลา เพราะอย่างนั้นอาจจะเล่นไปแล้วขัดใจไปหน่อยก็เท่านั้นเอง Ico หนึ่งในเกมยอดฮิตสมัยเครื่อง พี เอส ทู จากทีมพัฒนาอย่าง Ico Studio ที่ได้รับเสียงตอบรับอย่างมากมายในตอนนั้น Ico เกมแนว Adventure Puzzle เป็นหนึ่งในเกมที่มีกลไกในการเล่นหรือว่าระบบ gameplay ที่ทำออกมาได้สนุก และมีเสน่ห์เป็นของตัวเองอย่างมากนะครับ แน่นอนว่าในเกมนั้นนะครับจะมีตัวละครหญิงที่นางเนี่ยมีชื่อว่าโยดา และบางคนอาจจะไม่รู้นะฮะว่าเพื่อนเราเนี่ยสามารถบังคับนางเนี่ยเล่นได้ หรือจะเรียกว่า multiplayer ก็ได้นะครับ โดยวิธีที่เราจะสามารถเล่นได้ก็คือ ตัวเราเนี่ยอาจจะต้องเล่นเกมอย่างน้อยเนี่ยจบไปหนึ่งรอบแล้ว จากนั้นก็กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง โดยการกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อนเราที่ถือจอยเนี่ยก็จะสามารถควบคุมโยดาได้เลย ถึงมันจะยากหน่อย เพราะว่านางเนี่ยไม่มีความสามารถเท่าอีโก้นะฮะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราสามารถเล่นเกมดีๆกับเพื่อนได้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีเลย ทุกเกมที่ผมพูดมานะฮะ ทางทีมพัฒนาเองก็พยายามจะใส่พวกโหมด multiplayer เนี่ยเข้ามาในเกมของพวกเขา ซึ่งบางทีเนี่ยสมัยนั้นอาจจะไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ และด้วยฮาร์ดแวร์ต่างๆ อาจจะยังไม่พร้อมมากมายทำได้ดีสุดก็คือการใส่โหมดผู้เล่น สอง คนเข้ามา แต่ก็ยังว่านะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือจุดริเริ่มความคิด การเริ่มต้นที่แตกแขนงออกมา และกลายเป็นโหมด multiplayer จนถึงทุกวันนี้เลย และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้พวกเราเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และสำหรับคลิปนี้พวกเรา G-Content ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีฮะ